ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณโอกาสเช้าวันนี้ ผู้พูดเองก็ได้มีโอกาส มาระลึกการสวดมนต์ระลึกพิจารณาแผ่เมตตา ให้พุทธบริษัททั้งหลายให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ในใจก็ผุดขึ้นมาเรื่องราวของการดำเนินชีวิต การประพฤติปฏิบัติตน ในการที่ จะควบคุมพฤติกรรมการใช้ชีวิตไม่ให้หลงทาง และการประพฤติปฏิบัติของเราเรื่องของศีลสมาธิปัญญานั้น ก็ต้องตรวจสอบแล้วก็ต้องมีการพิจารณา ระมัดระวังไปด้วย สิ่งเหล่านี้การที่เราได้มีโอกาสดำเนินชีวิตกันเนี่ยก็จะเห็นว่าการที่ เรามีการใช้ชีวิตครองเรือนด้วยแล้วก็ใช้ชีวิตในการงาน ในสังคมต่างๆเหล่านี้ พวกเราจะเห็นว่า ตั้งแต่เยาว์วัยเนี่ยนะพวกเรา ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับ เพราะเราจะเห็นว่าเด็กๆลูกหลานของเราที่กำลังเจริญเติบโตขึ้นมา เราก็ต้องพยายามชี้แนวทาง ของชีวิตนะให้เกิดความรู้สึกว่าการดำเนินชีวิตนั้น ต้องประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆ กับสังคมด้วยแล้วก็กับครอบครัว กับหมู่คณะทั่วโลกนะครับไม่หมายถึงว่าเราคนเดียว ทีนี้เราจะใช้ชีวิตอย่างไรไม่ให้หลงทางนะครับ ในหลักเกณฑ์พุทธบริษัทเนี่ยนะครับมีความจำเป็นและสำคัญมากที่เราต้องปลูกฝัง ให้กันและกันเสมอเรื่องราวของศีลธรรมนะฮะ ไอ้ศีลธรรมเหล่านี้ที่พวกเราพวกเราเนี่ยได้สืบทอดแต่บรรพบุรุษเรามาเนี่ยเป็นพื้นฐานนะครับ ก็ศีลห้านั่นเองนะครับศีลห้าที่เราจะต้องระมัดระวังเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงเรา จะสะอาดหมดจดไม่มีการทำร้ายหมู่สัตว์ทั้งหลายในการมาอ้างอิงเป็นอาหารก็ตามเนี่ยนะครับ แต่เนื่องด้วยความสำคัญและความจำเป็นบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันก็ต้องยอมสร้างเป็นกรรมวิบากของเรานะครับ ต้องเกี่ยวข้องกันไปนะตั้งแต่เริ่มศีลข้อที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยนะครับ การไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยก็หมายถึงมีเจตนา เอามาเป็นของเล่นก็ดีเอามาเป็นของถูกใจ ทำร้ายเขาโดยไม่ได้มีความจำเป็นด้วยเหตุต่างๆเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา ไม่ได้ ไตร่ตรองพิจารณาเรื่องกรรมเรื่องบาปแล้วเนี่ยเราก็จะปลูกฝังให้ลูกหลานนั้น นะสร้างจิตสำนึก หรือละอายต่อบาปไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่ต้องปลูกฝังเรื่องการอ่อนน้อม การควบคุมตัวเองนะครับ การใช้อาหารบริโภคต่างๆเหล่านี้ก็จำเป็นนะที่เราจะต้องไตร่ตรองให้พอควรพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการที่เราใช้ชีวิตนะหรือก็ดีหรือเราจะมอบหมาย สิ่งที่เป็นแนวทางชีวิตให้ลูกหลานของเรา ได้มีโอกาสเป็นบุคคลที่มีคุณค่าขึ้นนะครับ ผู้พูดจะพูดบ่อยๆนะครับสม่ำเสมอว่าการที่เราใช้ชีวิตนั้น ไม่ต้องคาดหวังกับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเราจะพัฒนาตัวเราเอง ด้วยสิ่งที่เป็นแนวทางของผู้หลักผู้ใหญ่ของครูบาอาจารย์ ของสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนี่นะครับ ถ้าเราต้องคาดหวังเนี่ยไปรอคอยหวังว่าผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายาย หรือคนที่มีบทบาทหรือมีกำลังจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลเรานี่แหละครับ ผู้พูดหรือตัวเราเองเนี่ยจะมองว่าเรานั้น ไม่ได้พิจารณาสัจธรรมความเป็นจริงควบคู่กับการดำเนินชีวิต เพราะนั้นการที่เราจะใช้ชีวิตด้วยเส้นทาง ของไม่หลงทางนะครับจะต้องขยันหมั่นเพียร นะครับมีระเบียบวินัยมีศีลธรรมเนี่ยยึดครองไว้ในใจ ตรวจสอบตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะครับ ความมีระเบียบวินัยในหน้าที่ทางโลกเนี่ยนะครับ ก็เชื่อมั่นการที่เราจะสร้างคุณค่าและสร้างชีวิตของเรา ให้เกิดความสุขและความสำเร็จนะครับ ตามที่เราได้แผ่เมตตาไปเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเหล่านี้ เป็นผลสำเร็จอย่างอัศจรรย์อย่างแน่นอนด้วย เพราะเนื่องจากว่าเราไม่คิดจะเบียดเบียนเพื่อผู้หนึ่งผู้ใดแม้กระทั่งตัวเราเองก็ตามเนี่ย เราจะต้องสร้างความขยันหมั่นเพียรนะครับ ทางกายทางใจของเรานั่นเองทั้งสองทางนะครับ ทีนี้ทางกายทางใจเนี่ยก็ยังไม่ครบถ้วน แต่เราจะต้องใช้ทางกายทางวาจาและทางใจนะครับ ด้วยความขยันหมั่นเพียรที่เราจะต้องกระทำ นะในหน้าที่ของเราเนี่ยนะครับ ชีวิตคนเนี่ยจริงๆแล้วเรียนใช้ชีวิตกันเนี่ยไม่ได้ของที่ยากลำบาก แล้วก็ไม่ได้มีคุณค่าเพราะเรานั้นไม่ได้มีปัจจัยสี่ มากมายนะฮะ ทีนี้คนเรายุคใหม่ก็ดีเนี่ยหรือสืบทอดกันมาเป็นส่วนใหญ่ จะเห็นว่าการที่เราสะสมปัจจัยสี่ไว้ มากมายเนี่ยจึงยกย่องว่ามีค่านะครับ แต่แนวผู้พูดมองว่าการที่เราใช้ศีลธรรมแล้วก็มีระเบียบวินัยนั่นเองนะครับ มีศีลเขาเรียกมีความกตัญญูมีเมตตานะครับมีความสามัคคีนะครับ ถ้าเราใช้ชีวิต รวมๆเนี่ยหลักศีลธรรมก็จะมีไม่ไม่กี่ไม่กี่อย่างนะฮะ บางทีเราจะเห็นว่าถ้าเราสามัคคีเนี่ยแล้วก็ไม่เบียดเบียนกันเนี่ยนะฮะ นะหวังปรารถนาจะให้หมู่สังคมเหล่านั้นมีความสุข ทางใจหมดเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อเหตุของทางใจอย่างนี้ เราก็จะค่อยๆพัฒนาตัวเองนะครับตามความเหมาะสมตามความสามารถ ตามแนวทางของชีวิตที่เราจะใช้ชีวิตของเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรานั้นใช้ชีวิต อย่างมีเหตุมีผลเหล่านี้โดยใช้ศีลธรรมเหล่านี้ ประกอบสัมมาชีพกันเนี่ยนะครับประกอบการครองเรือนเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามฮะเหมือนเขาเรียก เอ่อเหมือนแท่งแท่งแท่งตึกแท่งอาคาร แท่งกำลังใจของพวกเราจะเกิดความมั่นคงเข้มแข็งด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่หวั่นไหวมากนักถ้าเรายังพัฒนาไม่ สุดทางของทางใจเนี่ยนะครับ มันก็จำเป็นนะฮะที่เราจะต้องควบคุมพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของกายของวาจาของใจ ของเรานั้นให้มีคุณประโยชน์เกิดขึ้นเขาเรียกประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านเนี่ยนะครับ ถ้าเราไต่ตองตรวจสอบอย่างนี้ก็ค่อยๆเดินไปนะฮะเดินชีวิตไปเรื่อยๆตามวัยตามการ จะเล่าเรียนก็มีความเรียนรู้ไปนะครับ สิ่งที่เราจะต้องคำนึงอยู่สม่ำเสมอนั้น ก็เป็นเรื่องราวของการดูแลจิตใจดูแลร่างกายดูแลหน้าที่ ดูแลรู้สึกกตัญญูต่างๆเหล่านี้ เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางใจของเรานั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ย ใส่สิ่งที่เป็นนามธรรมเหล่านี้ ให้ลูกหลานของเราเนี่ยเป็นคนดีให้ได้เนี่ยนะครับ แล้วก็มีระเบียบวินัยนะครับมีการขยันหมั่นเพียร มีความสำนึกกตัญญูเนี่ยนะครับกตัญญูนี่หมายถึง โดยรวมนะไม่ใช่หมายถึงเฉพาะกตัญญูต่อพ่อต่อแม่อย่างเดียวนี่ก็ไม่ใช่เรียกว่ากตัญญูนะฮะทีเดียว แต่ก็เป็นเบื้องต้นนะครับ ความกตัญญูก็หมายถึงสร้างสังคมให้มี ความการพัฒนาซึ่งกันและกันนะครับ นะกตัญญูก็คือใช้ชีวิตเนี่ย ยังมีการเขาเรียกมุ่งหน้าสู่ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นและเป็นไป นะครับ พระพุทธมองว่าเนี่ยถ้าเราพยายามสั่งสอนอบรมลูกหลานของเราเนี่ยนะ ให้เกิดความรักความสามัคคีเป็นแนวทางอย่างนี้ นะเบื้องต้นเนี่ยนะเขาอาจจะไม่ค่อยซึมซับนะครับ ท่ามกลางก็ยังเรียนรู้ไปควบคุมไปนะฮะแต่พอสู่สูงวัยเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่า จะเกิดความมั่นอกมั่นใจของชีวิตนะครับ ที่ได้เกิดมาแล้วทั้งทีเนี่ยเห็นว่าเรานั้นพร้อม เรื่องทั้งกำลังใจที่เราจะต้องใช้ชีวิตบั้นปลาย เราจะอยู่อย่างไรแล้วก็มีระเบียบวินัยพอเพียง กับชีวิตนะที่ได้สั่งสมการที่ทำหน้าที่ทางกายทางวาจา แล้วทางใจเหล่านี้นะครับตลอดมานะครับ จึงไม่เกิดการหวั่นไหวเรื่องราวต่างๆ ที่ได้ยินได้เห็นได้กระทบกระทั่ง ทั้งเป็นเรื่องดีก็ตามทั้งเป็นเรื่องร้ายก็ตามเนี่ยนะครับ เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยชีวิตคนเนี่ยการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ของชีวิตนะครับก็เป็นเรื่องเกิดการยอมรับได้ไม่สะเทือนหวั่นไหว จนกระทั่งเมื่อสูญเสียไปก็เกิดการเศร้าหมองนะครับ เห็นว่าชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรจีรังยั่งยืน แต่เราก็ต้องสร้างชีวิตของเราด้วยความขยันหมั่นเพียรมีศีลธรรม ต่างๆเหล่านี้นะครับ ให้เกิดความสอดคล้องของการใช้ชีวิตตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลางแล้วก็สู่บั้นปลายชีวิต ใช่ไหมมันต้องมีช่วงของการพิจารณานะครับ อย่าไปคิดว่าเรานั้นเพียบพร้อมด้วยวัตถุภายนอก และเราก็ไม่ขยันหมั่นเพียรนะไม่ทำหน้าที่ทางกาย ไม่ทำหน้าที่ทางวาจาไม่สร้างจิตสำนึกหรือจิตใจ ที่มีคุณธรรมศีลธรรมควบคู่กันไปดังกล่าวอย่างนี้ เราก็ยังบกพร่องการใช้ชีวิตเขาเรียกว่าเสื่อมถอย ไม่ได้เป็นผู้ที่สร้างคุณประโยชน์ให้ลูกหลานให้สังคมได้ ระลึกเรียนรู้ตามเนี่ยนะครับ ใช่ไหมเหมือนตอไม้ตายแห้ง แบบนี้นะครับไม่ขยันไม่หมั่นเพียร แต่เนื่องจากเราก็ต้องยอมรับในหน้าที่ของคน เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายเนี่ยอาจจะบกพร่องจังหวะชีวิต ไม่ได้พร้อมเพียงที่เราจะให้เราได้ ก่อร่างสร้างแนวทางของหน้าที่ของเราเนี่ยก็เป็นไปได้ แต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่หมายถึงมาตัดรอนเรานะครับเราก็ต้องทำภารกิจปัจจุบันของเรานะครับ เรื่องราวของหน้าที่นั่นเองการที่เราดูแล สิ่งหนึ่งสิ่งใดดูแลคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็เป็นภารกิจหน้าที่ในการที่สร้างจิตสำนึก แล้วก็แล้วก็พัฒนานะฮะแต่วัยไหนก็ตามพัฒนา กิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับ ไม่ได้หมายถึงเราเนี่ยเก็บเนื้อเก็บตัวนี่ก็ไม่ไม่เหมาะไม่ควรเหมือนกันนะต้องเปิดใจ เปิดกายเปิดวาจาเนี่ยเพื่อให้เกิดการ หาที่แนวทางชีวิตในการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นชีวิต พวกเราเนี่ยชาวโลกเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นว่าการดำเนินชีวิตนั้น ประคับประคองเป็นพื้นฐานไว้เป็นเบื้องต้นเนี่ยนะฮะเพื่อให้ลูกหลานของเราเนี่ยได้เรียนรู้แนวทาง ทางด้านกำลังใจด้านศีลธรรมนะครับ ด้านสิ่งที่เป็นการสร้างชีวิตท่ามกลางบ้านปลายเนี่ย ให้เป็นที่พึ่งตัวเองได้นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีที่ยึดเหนี่ยวทางใจ คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างนี้ ทำไมผู้พูดเองจะพูดเรื่องราวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยบ่อยๆเนี่ยนะครับ เพราะเนื่องจากที่เรามีกำลังใจเข้มแข็งไม่หวั่นไหวตามแรงกระทบกระทั่งต่างๆ ทำให้จิตใจของเรานั้นเศร้าหมองตามกระแสปรุงแต่งต่างๆนั้น ก็ด้วยเหตุของพระธรรมคำสอนนั่นเองที่เรา มาควบคุมพฤติกรรมเราไม่ให้สู่การ โต้ตอบสิ่งที่เป็นการจับจ้วงทะลุทะลุทะลวงไปสู่การทำร้ายซึ่งกันและกันมันมีอยู่แล้ว ในโลกใบนี้มันเป็นธรรมดานะฮะเราต้องเข้าใจ แต่เราต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราสร้างความเพียรสร้างความ ระเบียบวินัยนั่นเองทำให้เรา มั่นคงเรื่องกำลังใจนะครับ สิ่งที่ปัจจัยสี่นั้นเราก็พอเพียงนะครับเราไม่ต้องเขาเรียกแข่งขันใดๆแต่เราจะมีระเบียบวินัย ในการที่จัดการจะทำจะพูดจะคิดจะทำต่างๆเหล่านี้ ก็ได้ไต่ตองนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้น ชีวิตสูงวัยเนี่ยนะฮะก็ได้มองดูจากประสบการณ์เนี่ยก็มาเล่าสู่กันฟัง นะฮะสมมติเรา อบรมลูกหลานเนี่ยผู้พูดมองว่านะเราจะใช้ สิ่งที่เป็น รูปธรรมนำหน้าเนี่ยผู้พูดมองดูว่าผิดหวังกันมาหลายรายแล้ว นะครับ หวังว่าจะมีครอบครัวที่มั่งคั่งวัตถุภายนอกนะครับ และคิดจะคิดว่าจะได้เกิดความสุขจากปัจจัยสี่ที่มากมายนะครับ แต่ผู้พูดมองว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องปัจจัยสี่มากมาย แต่เป็นเรื่องความสุขที่เกิดจากความคล่องตัวนะครับ คล่องตัวหมายถึงภายนอกปัจจัยสี่ที่พอเพียงกับการดำรงชีพนะครับ แล้วก็ภายในคือกำลังใจที่ได้ความรักความสามัคคี ความอบอุ่นซึ่งกันและกันนะฮะนี่คือความเขาเรียกว่าความคล่องตัวนะครับ แล้วก็เห็นความเขาเรียกขยันหมั่นเพียร ของทายาทของลูกของหลานนะฮะ ขยันหมั่นเพียรมีระเบียบวินัยเท่านี้ก็เป็นความสุขความสำเร็จ ความพอดีของการดำเนินชีวิตนะฮะ นั้นเนี่ยผู้พูดเองก็ถือว่ามีลูกมีหลานมี มีญาติต่างๆเนี่ยพอสมควรทีเดียว ก็ได้ชื่นชมนะกับสิ่งที่ลูกหลานของเราก็ดีหรือสังคมที่มีการพัฒนาชีวิตนะมีระเบียบวินัยอ่อนน้อมถ่อมตนเหล่านี้ นะสำนึกในความเขาเรียกกตัญญูด้วยนะครับ ความขยันหมั่นเพียรเนี่ยก็ตอบแทนสังคมอยู่แล้วนะครับ ทำไมต้องเรียกว่าตอบแทนสังคมเนี่ยนะครับขยันเนี่ยทรัพยากร ที่เป็นมนุษย์เราเนี่ยก็จะมีความชำนาญนะครับ มีเขาเรียกว่ามีต้นแบบของไม่นิ่งดูดายนี่แหละครับ ใช่ไหม เห็นว่าแต่ละวันเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยไวมากถ้าเราไม่ได้มีการพัฒนาตัวเองเนี่ยพัฒนาให้เกิด ก็เรียกว่าเป็นตอบแทนคุณของสังคมของประเทศชาติเนี่ยนะครับ เราต้องคิดแต่คิดถึงเรื่องส่วนรวมนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่มองว่าเราขยันเพื่อเราจะมี ปัจจัยสี่มากมายนะครับ แต่เราขยันเพื่อเราจะให้การใช้ชีวิตของเรานั้นเกิดบุญเกิดกุศลนะครับ เกิดความเป็นประโยชน์ตั้งแต่เราที่ได้เห็นกันนะครับ ฉะนั้นเหล่านี้เองลูกหลานของเราไม่ต้องน้อยอกน้อยใจ ชีวิตเราทำไมอะไรทำไมถึงขาดตกบกพร่อง เรื่องราวของการที่สะสมปัจจัยสี่ไม่เท่าเทียมผู้อื่นนะครับ แต่เหล่านั้นเราจะใช้สิ่งที่เป็นหน้าที่ของเราเนี่ยด้วยความขยันด้วยการมีระเบียบวินัย นะครับด้วยการที่กตัญญูอ่อนน้อมถ่อมตนเหล่านี้ นำหน้าไว้แล้วก็มั่นคงไปด้วย เชื่อมั่นในบาปบุญคุณโทษเหล่านี้ เนี่ยจะเห็นว่าเราจะใช้ ภารกิจของเราเนี่ยเดินช้าๆเดินไปอย่างความสามัคคี ของสิ่งที่ใกล้ตัวเรานั่นเองก็คือ สามีภรรยาลูก หลานสังคมที่เป็นญาติพี่น้องนะครับ ค่อยๆประคับประคองสามัคคีไว้ให้อภัยกันเป็นเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปสู่การ ปรึกษาหารือนะครับในเรื่องการใช้ชีวิต เหล่านี้ผู้พูดมองว่าการสร้างแนวทางไม่ให้หลงทางเนี่ยก็จะไปเอาวัตถุไปนำหน้านั่นเองนะครับ เอากำลังใจเอาเอาระเบียบวินัยนั่นเองเอาความขยันหมั่นเพียร เอาความรักความสามัคคีนะครับ แล้วก็ เอาศีลธรรมต่างๆเนี่ยศีลห้าเนี่ยแหละครับประคับประคองไว้ใจเขาใจเราอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่หลงทางของการดำเนินชีวิตนะทีนี้เมื่อเราเป็นพุทธบริษัทเนี่ย โดยจิตสำนึกแล้วเนี่ยก็ต้องมีการพัฒนาใจไปควบคู่กันไปด้วยนะครับ เมื่อเราเห็นความสุขที่เกิดขึ้นของเราที่เรามีความรักความอบอุ่นในครอบครัว ในสิ่งที่เป็นสังคมของเรานั่นเองนะครับ ความอบอุ่นทำให้เกิดการยึดมั่นถือมั่นแล้วก็หลงไปสู่การ เสียดายขึ้นมาว่าไม่อยากสูญเสียความอบอุ่นเหล่านี้ไปอย่างไรใช่ไหมครับ ทีนี้จากประสบการณ์ของพวกเราเนี่ยนะฮะพุทธบริษัทสี่เนี่ยถ้าผู้หนึ่งผู้ใด นะได้ศึกษาพระธรรมจนกระทั่งเข้าถึง ได้ตามขั้นตามวาระไปเนี่ยก็จะเข้าใจนะครับ มนุษย์เราเนี่ยต้องการกำลังใจใช่ไหมฮะ เพื่อจะให้เกิดชีวิตมีความอบอุ่นและก็มีที่พึ่งทางใจ เหล่านี้เองก็ทำให้เราได้มานั่งพิจารณาว่าการที่เราจะพัฒนาใจของเราเนี่ยให้ถึงการมีความสุขแม้กระทั่งการสูญเสียอย่างไรเนี่ยนะครับ รูปธรรมภายนอกเนี่ยทางกายเนี่ยนะยังไงก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายซึ่งเราก็เข้าใจกันทุกคนอยู่แล้ว แต่สิ่งที่จะตักเตือนเราเนี่ยให้ใจของเราถ่ายถอนให้ใจของเรามั่นคง ในความเป็นจริงนั้นจากประสบการณ์นะครับของพวกเราผู้พูดเองก็ตามเนี่ยนะฮะ ถ้าเรามุ่งมั่นเนี่ย นะ เติมสิ่งที่ดีที่งามเนี่ยตอบแทนคุณบิดามารดาปู่ย่าตายายสังคมประเทศชาติเนี่ยนะครับ สร้างไปด้วยจิตสำนึกของเราเนี่ยนะฮะ ศีลสมาธิปัญญาแล้วก็เรื่องเขาเรียก สั่งสมการพัฒนาชีวิต ความรักความสามัคคีความอบอุ่นนะครับการเอื้อเฟื้อแบ่งปันนะฮะเหล่านี้ ถ้าเราสร้างขึ้นเนี่ยนะฮะก็เชื่อมั่นนะครับ ถ้าเราสร้างขึ้นแล้วก็สั่งสมไว้เนี่ยบั้นปลายชีวิตของเราเนี่ยถึงจุดหนึ่งจุดใดที่เราต้องสูญเสียตัวเราไปเนี่ยเราก็ไม่รู้สึกหวั่นไหวนะครับ ไอ้ที่พูดจาอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายถึงเรา ท้อแท้ห่อเหี่ยวเศร้าหมองอะไรนะครับแต่จะพูดจาตามความเป็นจริง เพื่อจะให้ลูกหลานของเรานั้นมีความมั่นใจ ในการที่จะดำเนินชีวิตด้วย กำลังใจที่เกิดสั่งสมไปด้วยคุณงามความดีนะครับ เมื่อเรามีคุณงามความดีเนี่ยความมั่นใจความมั่นคงต่างๆเราจะไม่หวั่นไหว นะครับอันนี้คำว่าไม่หวั่นไหวเนี่ยมันก็ไม่บังคับบัญชาหรือบอกกล่าวและให้เข้าใจไม่ได้ทีเดียวนะครับ แต่เรานั้นจะต้องสู่การกระทำให้เกิดขึ้น ก็คือการเรียนรู้ตัวเองจิตใจ เกิดขึ้นอย่างไรกระทบกระทั่งส่งไปให้จิตใจเราเกิดทุกข์เกิดเวทนาหรือไม่ นะการเหน็ดเหนื่อยจากภารกิจหน้าที่ทำให้เราทุกข์หรือไม่ เหล่านี้เองเนี่ยทำให้ผู้พูดได้มองว่าการที่เราได้ภาวนาเนี่ยนะครับ ถ้าเราภาวนาเนี่ย แต่การภาวนาสงบเนี่ยนะครับก็เป็น ทางหนึ่งแล้วที่เราจะให้เห็นความเข้มแข็งเกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราว ก็ถือว่าเป็นการสั่งสมนะครับ แต่ถ้าเรามีการพิจารณานะครับ พิจารณาชีวิตเนี้ย คือประกอบไปด้วยทางกายก็ดีทางจิตใจก็ดีเนี่ย มันเป็นอย่างไรแล้วก็ค่อยๆปฏิบัติติดตามตัวเราเองเนี่ยนะครับ พอเราเข้าถึงทางกายของเราเนี่ยรู้จักธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยพอสมควรแล้วเนี่ย เราก็ไปติดตามนะสิ่งที่เป็น จิตใจของเราเนี่ยให้รู้ว่าเอ๊ะจิตใจของเรานั้นยึดมั่นถือมั่น หรือว่าคลายการยึดมั่นถือมั่นนะครับ ถ้าใจของเราคลายการยึดมั่นถือมั่นเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าเรามีสติรู้กาภาวะนะครับ ของการเคลื่อนไหวทางกายการที่เราจะพูดจะคิดอะไรจะทำอะไรเนี่ย นะ จะรู้ทันแล้วก็เข้าใจเขาเข้าใจเรา เข้าใจชีวิตตามกาลเวลานะที่เรา จะไม่หวั่นไหวไม่ได้อยากมีอยากเป็นเป็นเรื่องเกินความเป็นจริงนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องคำนึงเสมอชีวิตเราต้องมีระเบียบวินัยการจัด แผนชีวิตเราเนี่ยต้องเตรียมการ เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายไม่ใช่ว่า เช้าเช้าไปทำไปไปประกอบอาชีพ นะเย็นก็กลับมากินแล้วก็แค่วนๆอยู่แบบนี้ไม่ได้ไต่ตองไม่ได้พิจารณา ว่าชีวิตเรานั้นต้องมีสามวัยนะถ้าเรายังไม่ล้มหายตายจากในวัยหนึ่ง เสียก่อนเนี่ยเราก็ยังต้องมองถึงสามวัยนะครับ จึงไม่เกิดการหลงทางของความประมาทในชีวิตเราด้วยนะครับ เบื้องต้นก็ต้องขยันหมั่นเพียรเรื่อง การพัฒนาตัวเองเรื่องราวของการมีความรู้หาความรู้ หาการที่ศีลธรรมประกอบไปด้วยอะไรนะครับ หน้าที่ประกอบไปด้วยการขยันหมั่นเพียรสร้างความรู้ สร้างแนวทางสองทางแบบนี้นะครับเรื่อง ทางภายนอกก็คือความรู้เรื่องวิชาการเรื่องประกอบ การเรือนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าเป็นชายเนี่ย <coughs> เป็นผู้ชายก็ต้องฝึกเหมือนกันเรื่องการประกอบการเครื่องครัวเนี่ยนะครับการบ้านการเรือนก็ต้องดูเหมือนกันแต่ <coughs> อาจจะไม่ได้มีโอกาสมากนักนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น ฝ่ายหญิงแล้วเนี่ยก็จำเป็นมาก ที่เราจะให้กลุ่มสังคมนั้นมีความสุขเนี่ยก็นี่เลยเขาเรียกโบราณเขาบอกว่าเสน่ห์ปจวักก็คือผู้หญิงที่มีความขยันเรื่องการประกอบอาหารการบริโภค การใช้ชีวิตมีระเบียบวินัยในการที่ ที่อยู่อาศัยก็ดีนะครับแล้วก็การอาหารประกอบอาหารบริโภค เหล่านี้เขาเรียกเรียกเสน่ห์เสน่ห์ปจวักของเพศตรงข้ามภายของผู้หญิงเขาเนี่ยนะครับของฝ่ายแม่เนี่ยนะ เหล่านี้เองเนี่ยก็มาทบทวนกันมาพูดจากันนะให้ลูกหลานของเราเนี่ย ได้ไต่ตองนะครับว่าชีวิตเราเนี่ยประกอบไปด้วย เราจะไม่หลงทางอย่างไรนะครับ ถ้าเราไม่หลงทางเนี่ยก็ไม่ยากนะไม่ได้มีอะไรมาก สร้างศีลธรรมสร้างความสามัคคีใช่ไหม และสร้างความกตัญญู ต่อตนต่อครอบครัวต่อบิดามารดา ต่อสังคมรอบข้างต่อประเทศชาติ นะต่อพุทธศาสนาที่เราได้ยินได้ฟังได้มีการเรียนรู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ ก็เป็นเหตุให้เราไม่ประมาทในชีวิต ก็ทำให้เรามีชีวิตบั้นปลายนั้น สามารถที่จะให้ เรามีความสุขความเจริญใช่ไหม ได้ไม่ยาก แต่เราก็ต้องพูดจากันนะ เราพูดจาปูชากัน ว่าสิ่งที่เราจะกระทำนั้นมันตรง กับชีวิตของเราเนี่ยทางหนึ่งทางใดนะครับ จะไม่ต้องคือผู้พูดจะบอกเสมอว่าเราจะไม่ แข่งขันกับบุคคลอื่นนะครับเราจะแข่งขันพัฒนาตัวเรา ให้มีเขาเรียกมีรูปแบบนะในการกระทำอย่างระมัดระวังอย่างพอเพียง ไม่ต้องไม่ต้องมากนะครับแค่ระมัดระวัง แล้วก็พอเพียงแค่นั้นเองนะไม่ยาก เพราะฉะนั้น จะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยเราก็จัดกิจกรรมซึ่งกันและกันเนี่ยมันตลอดเวลา การที่ผู้พูดเองเนี่ยมีกิจกรรมสม่ำเสมอก็คือไหว้พระสวดมนต์กันประชุมกัน ทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะครับก็ทำมาหลายสิบปีแล้วล่ะ แต่ก็การกระทำอย่างนี้สิ่งที่ได้เห็นก็คือลูกหลานนะครับ ได้เห็นกันนะว่าเราประคับประคองจิตใจนะครับด้วยหลัก ศีลสมาธิปัญญาและก็ทำรูปกายภายนอก ให้เกิดประโยชน์แต่ผู้ที่ได้เห็นก็ดีได้ยินก็ดีนี่นะครับ และตัวเราซึ่งได้ยินก่อนใครเนี่ยได้เปล่งวาจาออกไปนะครับ ก็ทำให้เกิดการระลึกตรวจสอบระมัดระวังไม่ล่วงเกินไม่ผิดพลาด ทำร้ายผู้หนึ่งผู้ใดใช่ไหมฮะ เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราไม่ทำร้ายผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ยก็หมายถึงเราไม่ทำร้ายตัวเราเองด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะโลกนี้เนี่ยที่ที่เป็นโลกที่ ต้องเรียนรู้กันแล้วก็เห็นว่าความลับความเศร้าหมองนั้นไม่สามารถ ที่เราจะบำบัดด้วยความคิดได้นะครับ นะแต่ต้องบำบัดด้วยสิ่งที่เป็นสัจธรรมความเป็นจริง ในคำสั่งสอนคือโลก คือรูปกายไม่เที่ยงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราก็ไม่เที่ยง ยึดครองไม่ได้เนี่ยแหละครับ แต่เราก็ใช้ชีวิตตาม <coughs> ปกติกันนั่นเองนะครับ ก็ขอ ไว้เท่านี้นะครับก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดานะครับ ครูบาอาจารย์คุณความดีทั้งหมดทั้งปวงมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ